เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีความนิยมอย่างมากในหมู่ลูกศิษย์และนักสะสมพระเครื่อง ด้วยความศรัทธาในหลวงพ่อคูณและคุณลักษณะพิเศษของเหรียญรุ่นนี้ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีคุณค่าและความนิยมอย่างมากในตลาดพระเครื่อง ประสบการณ์ เหรียญรุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีประสบการณ์มากมายที่ได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่บูชาเหรียญนี้ ได้แก่ ความปลอดภัยในการเดินทาง มีหลายคนเล่าว่าเมื่อเดินทางไปไหนมาไหนแล้วเกิดอุบัติเหตุ แต่ด้วยความศรัทธาในหลวงพ่อคูณและเหรียญรุ่นนี้ทำให้พวกเขาได้รับการช่วยเหลือและปลอดภัย ความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีหลายคนเล่าว่าเมื่อบูชาเหรียญรุ่นนี้แล้วทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีการเลื่อนตำแหน่งและมีรายได้ที่ดีขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจ มีหลายคนเล่าว่าเมื่อบูชาเหรียญรุ่นนี้แล้วทำให้ธุรกิจของพวกเขาประสบความสำเร็จ มีรายได้ที่ดีขึ้น และมีการขยายธุรกิจ การป้องกันภยันตรายต่างๆ มีหลายคนเล่าว่าเมื่อบูชาเหรียญรุ่นนี้แล้วทำให้พวกเขาได้รับการป้องกันจากภยันตรายต่างๆ เช่น การป้องกันจากโจรผู้ร้าย การป้องกันจากอุบัติเหตุ ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เหรียญรุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีความนิยมอย่างมากในหมู่ลูกศิษย์และนักสะสมพระเครื่อง ราคา ราคาเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แตกต่างกันไปตามเนื้อหาและสภาพของเหรียญ โดยทั่วไปแล้ว ราคาเหรียญรุ่นนี้จะอยู่ในระดับดังนี้ คือเนื้อเงิน พิมพ์กรรมการไม่ตัดปีกต่อโค้ด เก้า เก้า ตัว ราคาประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ตอกหมายเลข ราคาประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท เนื้อนวโลหะ พิมพ์กรรมการไม่ตัดปีกต่อโค้ด เก้า เก้า ตัว ราคาประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ตอกหมายเลข ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท เนื้อทองแดง พิมพ์กรรมการไม่ตัดปีกต่อโค้ด เก้า เก้า ตัว ราคาประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ราคานี้เป็นเพียงประมาณการ และอาจแตกต่างกันไปตามสภาพและความต้องการของตลาดพระเครื่อง การลงทุน เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีความนิยมอย่างมากในหมู่ลูกศิษย์และนักสะสมพระเครื่อง มีการซื้อขายในราคาที่สูงเมื่อเทียบกับราคาที่เช่าบูชามา จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้มีคุณค่าและความนิยมอย่างมากในตลาดพระเครื่อง การลงทุนในเหรียญรุ่นนี้อาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในวัตถุมงคล อย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนการลงทุน และควรตรวจสอบความแท้และความถูกต้องของเหรียญอย่างละเอียด เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียเงินลงทุน คำแนะนำ หากคุณต้องการลงทุนในเหรียญรุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และควรตรวจสอบความแท้และความถูกต้องของเหรียญอย่างละเอียด ควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ และควรปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณกำลังลงทุนในเหรียญที่มีคุณค่าและความนิยมอย่างแท้จริง หวังว่า